นะครับที่เมืองทองก็รอติดตามกันผ่านไลฟ์สดช่อง YouTube มานาสตอรี่ตอนนี้กำลังเตรียมกล้อง <laughs> ตัวใหญ่เลยครับทุกคน นี่ ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี คุณสุประจิตนะครับผู้ใหญ่ใจดีของเราวันนั้นไปเจอท่านที่ ตลาดวงเจริญ ก็ บอกแอดมานะครับว่าแอด ผมมีกล้องอยู่2ตัวแอดมานามีกล้องอยู่2ตัวเอาลองเอาไปใช้ไหมเผื่อใช้ได้นะครับ ผมก็นะ เป็นกล้องใหญ่นะไลฟ์ OB ก็ได้ ผมก็ นะราคาเป็นแสนแกว่าอย่างนั้นนะครับ ครับสวัสดีครับทุกคนพบกับผมมานาสตอรี่นะครับกับบรรยากาศสบายๆนะครับวันสบายๆวันคริสต์มาสนะครับ เอาห่างหายไปหลายวันช่องก็ไม่ได้ลงคลิปพักผ่อน นะครับตามอัธยาศัย หลายคนก็ได้ชมคอนเสิร์ตกลุ่มปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในวันที่ 23 ที่ผ่านมานะครับ ก็ไปไลฟ์ล่าสุดนู้นนะครับตลาดวงเจริญ บรรยากาศดีดีสนุกสนานแล้วก็เป็นกันเองมากพ่อพ่อแม่แม่มากันเยอะเลยนะวันนั้นนะครับ ที่ตลาดวงเจริญแล้วก็วันนั้นน้องก็ได้ ถ่ายรูปด้วยนะครับ ถ่ายรูปกับ พ่อพ่อแม่แม่แฟนเพลงแอดนาก็ถ่ายเก็บบรรยากาศหน้างานมาให้ชมกัน หลังจากนั้นก็ หยุดไป3 วัน วันนี้วันที่ 25 เราจะเจอกันที่ไหนครับ ที่เมืองทองนะครับโอท็อปนะครับวันนี้ 18 นาฬิกาเนาะ ที่ฮ2นะครับ เอาสุขสันต์วันคริสต์มาสครับก่อนอื่น นะฮะ สุขสันต์วันคริสต์มาสและปีใหม่เนาะวันนี้เป็นวันเทศกาลคริสต์มาส เป็นเทศกาลแห่งความสุขเป็นเทศกาลแห่งการให้นะครับแล้วก็วันนี้เนาะ หลายคนก็ยิ้มได้รับของขวัญนะครับแต่ละคำอวยพร แต่วันนี้นะครับพ่อพ่อแม่แม่ก็คงหายคิดถึงนะครับ เพราะว่า นะครับน้อง มีคอนเสิร์ตนะครับเล็กๆนะครับ1 ชั่วโมงตรงนะครับ1 ชั่วโมงเต็ม <laughs> ขอไป 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาเนาะที่ฮ2นะครับงาน OTOP City นะครับ ก็ไปสนุกสนานกันหน้าเวทีได้นะครับวันนี้อาตมาก็จะเดินทางไปไลฟ์นะครับให้ ทุกคนได้ชมกันเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้มีงานเข้าแล้ว <laughs> หลายคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอตั้งหน้าตั้งตารอโอ้น้องมีงานที่ไหนน้องมีงานที่ไหนวันก่อนก็กลุ่มปิดนะกลุ่มปิดก็ หลายท่านก็รอ หลายท่านก็เข้าไม่เป็น ทำไม่เป็นสมัครไปแล้วเข้าไม่ได้ก็มีหลายคนก็หาทางเข้าหลายคนก็ รอฟังข่าวนะครับแต่ว่าเก็บบรรยากาศต่างๆก็ผ่านไปด้วยดีนะครับน้องก็ได้ จัดนะครับรายการสุปรียามหาราบนะ EP 3เรียบร้อยบอกเล่าเรื่องราวต่างๆกว่าจะมาถึงความสำเร็จทุกวันนี้ เป็นยังไง คนรอบข้างมีส่วนอะไรบ้างนะครับ หลายก็บอกเล่าเรื่องราวตั้งแต่โน่นนะป้าน้องนะครับพาไป ขับรถพาไปประกวดร้องเพลงดวลเพลงชิงทุน รายการ ไมค์ทองคำเด็กอะไรประมาณนี้นะครับบอกเล่าเรื่องราวแล้วก็ไม่คิดไม่ฝันว่าคนเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นจิ๊กซอว์ที่ทำให้น้องเนี่ย ได้ประสบความสำเร็จเนาะ แล้วก็หลายคนก็รอ ซิงเกิลใหม่นะครับวันนั้นน้องก็เปิด ซิงเกิลใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คงได้ฟังกันแบบเต็มๆนะครับว่าเป็นอย่างไรหลายคนก็ไปฟังไตเติ้ล หน้าเวทีที่ตลาดวงเจริญมาแล้วที่ผ่านมานะครับ เอาวันนี้นะครับที่เมืองทองก็รอติดตามกันผ่านไลฟ์สดช่อง YouTube มานาสตอรี่นะตอนนี้กำลังเตรียมกล้อง <laughs> ตัวใหญ่ไหมครับทุกคน นี่ ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี คุณสุภกิจนะครับผู้ใหญ่ใจดีของเราวันนั้นไปเจอท่านที่ ตลาดวงเจริญ ก็ บอกแอดมานะครับว่าแอด ผมมีกล้องอยู่2ตัวแอดปนามีกล้องอยู่2ตัวเอาลองเอาไปใช้ไหมเผื่อจะใช้ได้นะครับ ผมก็นะ เป็นกล้องใหญ่เลยนะไลฟ์ OB ก็ได้ ผมก็นะราคาเป็นแสนแกว่าอย่างนั้นนะครับผมก็ จะให้จริงๆจะขายหรือว่ายังไงอะไรประมาณเนี้ย แต่ พี่เขาก็บอกว่าให้ฟรีเอาไปไลฟ์สดได้เลยเอาไปนี่ได้เลยเอาไปต่อยอดได้นะครับ ก็ได้ขอเบอร์กันไว้หลังจากงานที่ตลาด วงเจริญเสร็จวันต่อมาแอดมานาก็นอนอยู่ที่บ้านนี่แหละพี่ก็โทรมาแต่เช้า นะครับให้ ไป รับนะฮะ ที่พุทธมณฑลสายสีที่บ้านนะครับก็เลยเดินทางไปนะครับก็ได้มา2ตัว เนี่ยฮะ เป็นกล้องนะครับแต่ว่า ก็ยังไม่รู้ว่า อันนี้ยังไงนะกำลังเอามาศึกษาอยู่นะครับนี่ฮะก็มีตัวปรับซูมเข้าซูมออกนะครับ แล้วก็เห็นบอกว่า เอาไปไลฟ์สดได้นะครับนี่ฮะมีตัวแจ็คตัวอะไรผ่านคอมพิวเตอร์เนาะ ไลฟ์สดนะก็ได้มาแหละ นะเขาขอขอบคุณพี่สุภกิจนะ FC นะฮะที่เจอกันที่ตลาดวงเจริญนะครับเห็น แอดมานา ยืนไลฟ์สดอยู่ตรงนั้นนะครับก็เลยบอกว่าอยากได้กล้อง อยากเอากล้องให้นะครับ ซื้อไว้ ไม่ได้ใช้นานแล้วล่ะนะครับนี่ฮะก็เลยเอามาให้มา2ตัว แต่ตัวนี้ก็จะเป็นมีขากล้องด้วย นะครับ ก็รอดูว่า ยังไงนะครับ รออีกไม่นานเดี๋ยวลองศึกษาหาข้อมูลอยู่ หลังจากเอามาก็ นะฮะตั้งแต่วันนั้นวันที่24ไปเอามานะครับ23ไปเอามาเอามาแล้วก็จะยังไงเนาะก็คุยกับว่าทำไมถึงให้ผมเขาบอกเขาไม่ได้ใช้ นะ ก็เลยอยากให้เอามาใช้นะครับ นี่แหละฮะ ก็มีอุปกรณ์ก็ตอนนี้มีกล้องแล้วก็คงต้องเอาไป ให้ผู้รู้นะครับ หรือว่าใครมีข้อมูลก็สามารถแนะนำได้นะครับ ผมก็ยังไม่รู้ว่ายังไงเนาะ เป็นกล้องรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับ แต่ ที่แน่คือเห็นยี่ห้อละโซนี่ นะครับ ก็ อันนี้เป็นตัวซูมนะฮะปรับเลน นะฮะตัวใหญ่เลยนะครับ น่าจะเป็นการไลฟ์ OB คิดว่านะ เป็นใหญ่อย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวลองศึกษาดูนะครับ เอาไปศึกษาดูว่าจะยังไงนะครับ เพิ่มเติมยังไง นะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีแบตนะครับ ไม่มีแบตตัวนี้มีแบตอยู่ นะครับ เดี๋ยวเอาไปศึกษาดูแล้วก็ ว่าเกี่ยวกับ OB ยังไม่รู้เรื่อง <laughs> เอาแต่ว่าก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี แล้วก็ขอบคุณ พี่สุภกิจนะครับ ที่ เห็น นะแอดมานาไลฟ์สดแล้วก็อยากสนับสนุนนะครับ เพื่อให้เกิดความชัดเจนแล้วก็ดียิ่งขึ้นเนาะ ท่านก็ได้เอากล้องมาให้นะฮะ เนี่ยให้2ตัวเลยนะครับ นี่ เอาไปถ่าย แต่ นั่นแหละลองดู <laughs> ปกติไลฟ์ผ่านมือถือ นะฮะปกติไลฟ์สดผ่านมือถือ แต่วันนี้ก็ได้กล้องมาแล้ว เดี๋ยวจะลองศึกษาดูว่าถ้าเกิดเราไม่ไลฟ์ OB หรือว่าเราไลฟ์แบบธรรมดา แต่ว่าเอากล้องตัวนี้ไลฟ์ แล้วก็เชื่อมต่อมาทาง โทรศัพท์ได้ไหมอะไรยังไงจะลองศึกษาดู แล้วก็ เผื่อว่าเราตัวนี้ control แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวไลฟ์ ตัวนี้เป็นตัว control แล้วตัวนี้ตัวไลฟ์ จะได้ไหมหรือยังไงลองดูนะครับ เพราะว่าโอ้ถ้าไป OB ตรงนั้นก็มีทีมงาน 2-3 คนเนาะ เอานี่แหละฮะก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ ก็ว่าทำไม เพิ่งมาทำคลิปวันนี้ <laughs> จริงๆก็ขอบคุณแล้วล่ะแต่ว่า นะครับ ว่าจะทำคลิปตั้งแต่อยู่ที่บ้านพี่เขาแล้วนะครับแต่พี่เขาว่าไม่อยากดัง เอาไปเถอะเอาไปใช้นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ไหนๆก็จะไปถ่ายงานที่เมืองทองละก็เลย ทำคลิปขอบคุณพี่เขาหน่อยนะครับ แล้วก็ฝากขอบคุณเขาด้วยนะครับ พี่เขาด้วยเนาะที่ให้มา ก็พี่ก็ถามอยู่เป็นยังไงบ้างโอเคไหมนะครับยังไลน์เข้ามาถามอยู่พอได้ไหม ก็ได้บอกเขาไปว่าเดี๋ยวผมศึกษาอยู่นะครับเพราะยังไม่มีความรู้ นะครับเดี๋ยวจะมาถามผู้รู้ว่า มันทำอะไรได้บ้างกล้องรุ่นเนี้ยมันทำอะไรได้บ้าง รุ่นเนี้ยเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ พี่ก็ซื้อมาสมัยก่อนนู้นนะเป็นแสนนะครับเป็นแสน นะมันทำอะไรได้บ้างต้องไปศึกษาดูว่า มันสามารถเอาไปเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ไลฟ์สดได้ไหมหรือว่ายังไงหรือต้องไปเพิ่มเติมอะไรนะครับ ประมาณนี้แหละครับนี่ฮะ สองตัวเนาะ นะสองตัวแล้วจะต้องไปเพิ่มอะไรยังไง เพราะว่าเราก็ไม่มีความรู้เรื่องตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวต้องไปหาผู้รู้ นะครับ เอาประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ฝากทุกคนนะครับเข้ามาดูช่องมานาด้วย <laughs> กำลังเตรียมตัว เก็บข้าวเก็บของนะแต่ไม่ไกลจากบ้านครับเมืองทองก็น่าจะประมาณ20 โลนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปบาจาร์ดเรานะครับเมื่อวานก็ล้างไว้ละ ตั้งแต่หน้าฝนเอาไปลุยนะครับยังไม่ได้ล้าง เมื่อวานก็ล้างทำความสะอาดนะเก็บ เช็ดถูอย่างดีเงาแป๊บเลยวันนี้ขี่ไปลุยที่เมืองทองนะครับ ก็เริ่มมีงานเนาะหลังจากที่ น้องก็เห็นบอกว่าสอบ กลางภาคใช่ไหมฮะอ่านหนังสือสอบอยู่ตอนนี้ก็น่าจะสอบหรือว่า อ่านหนังสืออะไรเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็น่าจะเริ่มจะมีงานเข้ามา ทราบข่าวว่าวันนี้ที่เมืองทองนะครับพรุ่งนี้นะครับ กับวงสอนสุพรรณโชว์ที่ลาดบัวหลวง ลาดบัวหลวงนะฮะแล้วโอ้มีโน่นระยะจนถึงนะครับปีใหม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับก็รอติดตามผ่านเพจของน้องเนาะ ส่วนพวกเราก็เอา กลับมาลุยเหมือนเดิมนะครับ กลับมาลุยมาไลฟ์สดเหมือนเดิมมาเก็บบรรยากาศหน้าเวทีหน้างานให้พ่อพ่อแม่แม่ FC น้องต้นข้าวได้ชมผ่านช่อง YouTube มานา เหมือนเดิมนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะฮะ ส่วนเรื่องกล้องก็เอาไว้ก่อน <laughs> เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวต้องไปถามผู้รู้จริงๆผมไม่รู้ว่าต้องไปทำยังไงหรือถ้าใครมีฝากไปด้วยครับ รู้ว่าเป็นรุ่นเนี้ย ใช้ยังไงอะไรยังไงนะฮะก็แนะนำมาใต้คลิปได้นะครับ เอาเตรียมตัวเดินทางนะครับทุกคน เตรียมตัวเดินทาง โอ้นี่เขามีบอกรุ่นด้วย Sony LSF -S58 Made in Japan โอ้ Made in Japan อันนี้อะไร อ๋อตลับวิดีโอเป็นรุ่นตลับวิดีโอ หรือเปล่านะ แต่นี่มีใส่การ์ดได้ด้วย ใส่การ์ด อะไร เก็บเข้า memory เมมใส่การ์ดก็ได้นะครับซื้อใส่ตลับวิดีโอก็ได้ ก็น่าจะโอเคแหละ โอเคเดี๋ยวไปศึกษาก่อนนะครับถ้ามีความพร้อมก็ นะ เห็นบอกว่าต้องเอาไป reset นิดนึงซื้อถ่านใส่ก็ใช้ได้แล้วเห็นว่าอย่างนั้น นะฮะ ลงทุนอีกประมาณ 2-3 พัน เห็นว่าอย่างนั้น นะครับก็ใช้ได้แล้ว นะครับ เห็นว่าอย่างนั้น ก็เดี๋ยวนั่นแหละเดี๋ยวรอ มีตังก่อน <laughs> คอยไป reset อุปกรณ์นะครับ นะฮะเราศึกษาข้อมูลเนาะเผื่อเอาไปใช้งานถ่ายทอดนะหน้าเวทีเอาไปไลฟ์สดต่างๆนะครับ เอาเจอกันที่เมืองทองครับเย็นนี้นะครับ 18 นาฬิกานะครับที่ฮ2งาน OTOP City นะครับ บรรยากาศจะเป็นอย่างไร นะครับก็รอติดตามผ่านช่องมานาครับขอลงคลิปก่อนครับสวัสดีครับผม ไปไลฟ์สดก่อน หมอไปเก็บของด้วย
ยังไม่ได้ถามเลย
เดินมาไม่ถึงเหรอ
ยังเลย
อ๋อ
อืมเมื่อคืนดูโอ้พี่เกียงกับพี่เสกนะ
เออใช่
โอ้โหแดนกัน
เล่นสนุกมาก
ปล่อยปล่อยปล่อย
เออ
ปล่อยเอ็กซ์ไซส์กันน่าดู
ใช่ครับเอ็กซ์ไซส์กันน่าดู
<laughs>
เออเมื่อคืน
อืม สงสัยจะ
เออเบสหนักนะเมื่อคืน
สนุก อ่าฮะ
ดนตรีตึ้งตึ้งข้างเมื่อคืนนี่เบสตึ้ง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 เลย
เออ อืม
เออแต่ถ้าออกไปไกลๆก็โอเคอยู่ถ้าออกไปหลัง
ก็อยู่ใกล้ก็ โอเคนะเสียงโอเคนะแต่ว่าที่ผมบอกให้ลดเบสหน่อยลงแต่ว่าไม่เหมือน
ๆโอเคอยู่ อ๋อ
ไม่เหมือนกับ ช่องอื่น
อืม
ช่องอื่นเขาอาจจะแบบแปลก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 
ครับ
ประมาณ
แต่เสียงเราโอเค
อืมใช่ครับ
ได้อยู่นะ
ได้อยู่
ต้องเปลี่ยนมุมต้องเปลี่ยนมุมหามุม
อืม แล้วเมื่อคืนสนุกดีนะ
น่าสนุกดี
ผมนั่งดูผมยังอยากเต้นตามเลย <laughs> เห็นพี่เกียงกับพี่เสก
ฮะ เออ
FC ก็ เต้นสนุกดี
สนุกดีฮะ
อืมเต้นเมื่อคืน
คนมาเยอะมาก นะครับแล้วก็เป็นงานที่ทางโตโยต้ากาญจนบุรีจัดให้แบบอันนี้เลย
เออ เออเขาก็ ไม่คิดว่า เจ้าของก็จะเซอร์ไพรส์ขนาดนี้
เออ นะฮะ
ตามตาม
แล้วเมื่อคืนมียอดจองรถอะไรไหม
ก็มีนะต้องดูเช็คอยู่ใน
อ๋อ
นี่ก่อนดูในตารางที่มียอดจองของ
อืม ในตาราง
ไอตัวยอดจองก็ไม่ได้เป็นอะไรเขาต้องการเปิดตัวรถยาโว
อ๋อเปิดตัวรถรุ่นใหม่
เปิดตัวรถยาโว เพราะว่า
เออ
มันไกลพื้นที่พื้นที่มันห่างไกลจาก ตัวเมือง
ครับ
ทางโตต้าเองเขาก็เลยต้อง มองเห็นความสำคัญ
อืม
อาจจะมีลูกค้าอาจจะสนใจเข้าไป เข้ามาอาจจะลำบากก็เลยเข้าพื้นที่เลย
ครับวันนี้เข้าพื้นที่เลย ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ในเขตกลางแต่ว่าอยู่ไกลนะ 80กว่าโล
ใช่ใช่ก็ ประมาณเกือบกรุงเทพเนอะ เข้าเหมือนเข้ากรุงเทพเลย
<laughs> ใช่ฮะ
โอ้ ไกลน่าดู
ครับผม เอาวันนี้เรา มาทานกบกันนะครับกับพี่สุภชัยแล้วก็วันนี้ทราบข่าวว่า นัดโกคิวนะครับ โกกิวโกคิวคอขอไข่คิวคิวเนาะ
คิวโกขิว
โคคิวนะครับ
ทำเรื่องโหวตให้น้อง
ไว้ ทำเรื่องโหวตให้น้องนะครับตอนนี้ผลโหวตถึงไหนแล้วฮะ
ผมโหวต ก็ดูจากข้อมูลอ่ะดูจากข้อมูลก็
900,000กว่าแล้ว
900,000กว่าแล้วนะ
อืม เห็นว่าช่วงนี้เป็นโค้งสุดท้ายไหม
ก็นี่แหละมันใกล้จะโค้งสุดท้ายแล้วเราก็ประมาทไม่ได้ไง ก็เลยทางโกกิวเขาก็
อ๋อ
ให้มา200กว่าโหวตอ่ะเมื่อคืนผม
อ๋อ
ลงไป อาจจะข้อมูลอาจจะไม่ตรงเมื่อคืนผมลงไป100เขา170โหวต
ครับ
จริงเขาให้มา200
ตอนนี้ทราบข่าวว่าทางไทยรัฐเขาลดราคาแล้วนะ
ประมาณ 200 นะ
จาก100โหวต100โหวตเนี่ยจากเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าตอนนี้ลดเหลือ450
ใช่ใช่ก็ราคาเดิมนั่นแหละ
ราคาเดิม
ราคาเดิมเพียงว่าโหวต โหวตแรกโหวตเดียวมัน6 บาท
อืม
ถ้ามัน6 บาทพอ10โหวตลงมาก็ลดลงมาหน่อยเหลือ55ลองคำนวณถ้า6
อ๋อ
บาท6คูณ 6คูณ10มันก็เป็น60ใช่ไหมเอาลดมา5 บาทถ้า
อ๋อ
โหวตเยอะขึ้นก็ลดลงมาเรื่อย
100โหวตก็ปกติจะ600
ๆใช่ครับใช่
ก็เหลือ 450
อืม ก็ยังไงก็ ต้องช่วยผลักดันน้องแหละ เรามาถึงนี้แล้ว
อ๋อ
เรามาดู
ครับผม
เรือมันติดเจ็ตสกีแล้วใช่ไหม
ครับ
วิ่งก็ ไป ทั่วภาคทั่วจังหวัดแหละ
ครับผม
<laughs> นี่คนละเรื่องนะ
อ่ะ ฮะเราจะมาให้โกคิวคือติดต่อมาเนาะว่าจะช่วยอยากจะโหวตแต่ยังโหวตไม่เป็น
อืม
วันนี้พี่สุประชัยต้อง พามาหลายคนสงสัยว่าเออแอดมาได้ทำไมเพราะว่าเมื่อคืนก็นั่นแหละติดต่อประสานงานมาแล้วก็มาชวนกันทำเรื่องโหวตให้กับโกคิว เดี๋ยวรอสักพักทานข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวทำเรื่องโหวตให้กับโกคิว พอดีโทรไปเมื่อกี้โตคิวไปตลาด ไปตลาดอยู่ ทานข้าวเสร็จก็คงมาพอดีแหละเนาะ โอเค